อะไรลุง
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่แถวโพลอสเลยล่ะลุงเก็บเวลอยู่แถวนี้แหละ
เออ
โจรเยอะดิ
ชีวิตแสนเศร้าของการฟาร์ม ฟาร์มกันไปยาวๆ
ฟาร์มหาเงินดิลุง
โอ้แน่นอนดิ
ตังค์หายหมดเลยเสียดายที่หายเลยม้าแม่งขายแสนเดียวเองอะ
อืม มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
ไปซื้อ ไปซื้อมาตั้งแสนแสนแปด
เออ
มาขายไอ้เหี้ยแม่งวันนี้แม่งมาขายแสนดิ
นั้นอยู่แล้ว เออ เฮ้ย พอดีเลย ชายหาด
ทำไมลุง
ฝากเข้าไลฟ์ด้วย ว้า
ไลฟ์ไหนลุง
ไลฟ์ลุงเองอ่ะ ไม่มีคนดูเลย อ่ะ เอาไปดูดิ ลองเข้ามาดูดิ ลองมาส่องดูดิ มันโชว์ไหม เอาไปดูสิ กดเข้าไปดูดิ
เดี๋ยวแม่งดูเดี๋ยวสู้กันเข้าไปด้วย
อ่า ที่สุดของที่สุด เฮ้ย เอาได้เว้ย
ไลฟ์ได้ไหนลุง
ใน YouTube ช่องลุงเอง <laughs> เฮ้ย เอ้ย ยี่สิบสี่น่าจะตาย เอาเจ็ดไปก่อนละกัน หงอยหงอยกันไปเลย มันเดินโคตรช้าเลยนะ
อ่าไม่เห็นมีคนดูบอกเลยลุง
คนดูบอกคืออะไร
บอกว่าคนดูกี่คนกี่คนนะ
มี มันจะมี มีหน้าจอแรกมั้งก่อนเข้าอ่ะ ศูนย์คนศูนย์คน
แหลกกันลุง
แหลกวะ
แหลกสะดุดสะดุดสะดุดอยู่
เอาเหรอ
ใช่
เดี๋ยวคงดีขึ้น มันจะดีเลย์นิดนึงนะ
แหลกมากเลยลุง
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ย แต่ตอนนี้ลุงดูไม่แหลกอะนะ โอ้ย อ้าว ออกมานี่
เฮ้ยลุงไปซื้อ ลุงไปซื้อดาบอะไรมาลุงอ๋อขวานเหรอ
ขวานเออ เฮ้ยไง ธนูเริ่มโหด เริ่มจะได้ เฮ้ยเอ็งลองพิมพ์เม้นต์มาดิพิมพ์เม้นต์มาดิ มันจะเห็นไหมวะมันจะโชว์ไหมวะ
ไม่เห็นโชว์เลย ไม่โชว์แค่ใน เฟซบุ๊ก ในนั่นแหละลุง
ลุงทำ โอ บี เอส ออกจอสองจอไม่ได้ เวลาลุงต่อสองจอเข้าใจปะ เออมันมันไม่ยอมโชว์ต้องไปเล่นจอเดียวในโน้ตบุ๊กอ่ะมันได้ อ้าวเห็นแล้วนี่เองก็พิมพ์มาแล้วนี่จุดจุดจุดเนี่ย
ก็ไปมันออกในอันนี้ไงมันออกตอนในไอ้นี่
เราจะไปเมืองไหนดีไปข้างบนดีกว่า ไปผจญภัยหน่อย ฟื้นตัวยังอ่ะ นี่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เลยมีหมื่นแปดเอง
ฟื้นแล้วฟื้นอยู่แต่ว่า แต่ว่าเงินยังแบบ จิบอยู่
มันยังง่อยๆอยู่นะ
ต้องไปถ่ายคาโก้ไงลุง
เก็บเงินแถวเนี้ยไปเรื่อย รู้ว่าจะไปเมืองไหนดี คิดอยู่
โบลอสนี่แหละลุง
เออหาหกหก เป็นไงโคตรเฟี้ยวเลยว่ะไลฟ์ตอนตีสี่ตีสาม สุดแล้ว ที่สุดของที่สุดแล้ว ช่องเราสำหรับคนนอนดึก
แต่ห้องเราไม่มีใครเลยนะลุง
อืมไม่มีไม่มีคนดู ลุงไลฟ์ YouTube ไม่เคยมีคนดู
ใช่เหรอลุง
ใช่เพราะมันต้องเป็นคนนั่นจริงมันไม่เหมือน Facebook ที่มันสาธารณะมันเห็นคนเข้ามาแวะเวียนได้นี่ยาก ถ้าไม่เจาะจงมันจะแทบจะมองไม่เห็นเลย
ลุงไม่เจาะจงอ่ะลุง
เจาะจงใครอ่ะ
ไอ้ Facebook ในลุงไม่ใช่ดิใน YouTube ไง
มันเจาะจงไม่ได้ ยิงธนูยิง หน่วยกล้าตายของเรา จาก โอ้สู้ในป่ามองโคตรยากเลย ต้องทหารราบตายหมดอ่ะ โอ๊ยเชี่ยล่วงล่วงล่วง โอ้โหในป่ามันก็ยิงยากนะธนูอ่ะ
ยากเลยจะยิงติด
โอ้ยธนูเรา สู้มันยิง อ้อหมาล่วง แม่งต้องช่วยว่ะ เข้ามา นี่เนี่ย บุกเข้ามา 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 อืม ปั้นฐานธนูเนี่ยสุดยอดแล้ว หมดยังวะ เฮ้ย อ๋อชนะนี่ยกมือแล้ว เฮ้ยยังไม่หมดว่ะ เฮ้ยแม่งมีมาเสริม โอ้ยโดนยิงตายเลย โอ้ตายแล้วธนูเราไหวไหมเนี่ยยิง ยิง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  โอ้แต่ธนูเราแม่งแม่นอยู่นะ เออเอาเรื่องว่ะ แต่เจ็บเยอะว่ะโอ้ได้สี่พันหก
อะไร ลุงสู้กับอะไรอะ
โอ้สู้ทหาร
ไม่สู้เท่าไหร่หกสิบอ่ะ
ยี่สิบกว่าเอง ทำไมได้สี่พันหกก็ไม่รู้อ่ะเออ
ได้สี่พัน ได้สี่พันเลยเหรอลุง
เออสี่พันหกอ่ะ
ถามจริง
เอ้าจริงดิ
ใช่เหรอ
โอ้เจ็บเยอะอ่ะ โอ้เราไม่พักฟื้นเลยอ่ะ
ใช่ไหม
พักฟื้นที่ไหนดีวะเนี่ย อืม เมืองนี้ดีกว่า ไป เดินทัพ ยาวครับผมเจ็บยี่สิบเก้า แม่ขอบคุณสองคนดูนะครับที่เข้ามาดูคือคุณใจหาและก็ตัวลุงเอง
ผมนี่แหละครับคนดูหนึ่งคนในนั้นนะ
นะแล้วก็ลุงจูเปิดอีกจอหนึ่งดูครับผม
ไม่
นั่นแหละครับสองคน
นี่เรา อุ้ย
อ้าวเหลือสองคนเมื่อกี้เหลือหนึ่งคน
บอทหนึ่งตัวป่ะลุง
อ๋อ ไม่มีบอทหรอกโถเอ๋ย
นี่เลย
เอ้าใครอีกคนนึงเข้ามาดูนี่
<laughs>
ทักก่อนได้อ้าวออกไปแล้ว
นี่เรา
โอ้โหไม่น่าทักเลยออกไปเลย
ทหารของฉัน นี่เรา
โอ้ ออกไปซะแล้ว เศร้า อืม ตายตายเข้ามา พักฟื้นยาวๆ
ลุงเสียหายเหรอ่ะ
เสียหายเสียหาย เจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่
<laughs> เสียหายหลายแสน
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
อะไรโถเอ้ยอุตส่าห์ได้ม้าใหม่มาทั้งทีนี่เสียหายได้ไงอ่ะ
เจ็บอยู่ เจ็บเอาเรื่องเลย เลเวลขึ้นไหม โอ้โห เลเวลยังไม่ขึ้นด้วย น่าจะอัพได้นะ แต่ทหารโง่ๆไป ธนูไม่ตายก็พอแล้ว อ๋อ ดูดิ เหลืออะไรบ้างให้เราอัปเกรด โอ้ ทหารม้า โอ้โห ได้ทหารม้าเยอะเลย ทหารม้า อันนี้ได้เป็นหน้าไม้ หน้าไม้ดีป่ะวะ
ต้องลองซื้อมันมากินดู
เอาเรื่องว่ะ
เดี๋ยวผมไปกินน้ำก่อนเด้อลุง
โอเค เอาวะ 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 สองหมื่นสองละ
ดีแล้วลุงให้สองสองสอง
พักฟื้น พักฟื้นก่อน ดูมีกี่ตัวทหารตอนนี้เหลือ สี่สิบเก้าตัว ไปเกณฑ์ทหารชั่วๆมาก่อน
ซื้ออาร์แล้วเหรอลุง
ยังไม่มีตังค์หรอก มีสองหมื่นเอง
ใช่เหรอ
เออ
อยากได้ผ้าคลุมว่ะมันไปเอามาจากไหนวะ เบาๆนะ
เอาคุมเหรอวะ นี่เราเอาทหารพวกนี้ไปแท้งครับ เอาไปแท้งครับ ไปครับ สิบตัว น่าจะพอได้อยู่ ตัวละแปดสิบ แปดร้อย อืม ก็โอเค เมืองนี้มีอะไรขายไหม trader ขอดูหน่อยสิ อ่า trader นี่ มีอะไรขายบ้าง เฮ้ย หมาไม่มีขาย เมืองนี้ไม่ค่อยมีคนมาขายของ อืม ซองหน้าไม้ลุงก็ยังหาไม่ได้เหมือนเดิม อืม อะไรดีนะ เมืองนี้ไม่มีใครขายของเลย ของดีๆ
เมืองไหนลุง
เหมือนที่ลุงอยู่เนี่ย อืม แม้แต่ซอง หน้าไม้ก็ไม่มีคนขาย แย่ว่ะ ก็พักฟื้นไปก่อน เฮ้ย มีคนกดเข้ามาดูครับผม โอ้ สวัสดีครับผม ใครเนี่ยหลงเข้ามาดูช่องลุงนี่ ทักทายกันได้นะ ชายหาดอย่าเพิ่งไปไหนนะเว้ย อยู่ก่อนนะเว้ย
ไปไหนอะลุง
ช่องมีคนดูอีกคนนึงนะ หลงเข้ามา
ใช่
เออ ทักทายได้ ทักทายได้ ตีสามตีสี่นอนไม่หลับ
ครับอย่าลืมนะครับ
ดีดดีด เออ โปรโมทช่องหน่อย
อ่าอย่าลืมอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับช่องชายหาดนะครับผมที่ Facebook นะครับชายหาด
อืม ตีสามตีสี่ไม่หลับไม่นอนฮะ
ใช่เปล่า คนหลังหรือเปล่าลุง
ใช่ มี มีดิ อ้าว
ไปแล้ว
ไม่ได้ลุงไปไปกดซ่อนแชทเฉยเลย แล้วโชว์ยังไงนี่ อ้าว เวรกรรม
อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับฝากช่องอ่าชายหาด
แสดงแชทนี่ ไง
Channel ซี เอช ด้วยนะครับผม
โอเค โอเคครับผม ฝากช่องด้วยนะ
อ่าลุงอะต้องทำลงไอ้นี้ให้ผมไว้
เออ ทำอะไรวะ
ลงในนี้ไง
ลุงไม่ค่อยได้ไลฟ์ไง นี่ครั้งแรกเลย อ้าวไปซะแล้ว
ไม่ใช่หมาย
ไปซะแล้ว โธ
บอกแล้วเขาไม่ใช่
่
เขาไม่ใช่คนประเทศเรา
ลุงเขียนหน้าห้องภาษาไทยเว้ย มันต้องมีคนหลงเข้ามาดูลุงบ้างแล้ววะ ใช่ไหม โธ่ ไม่เป็นไรครับ สักวันก็จะเป็นวันของเราครับ ซึ่งไม่รู้วันไหน ตอนนี้เราก็พักฟื้นทหารไปก่อนนะครับ ขายของดีไหมเนี่ย อืม เอาของไปขายอะขยะไปขายก่อนแล้วกัน ของขยะ ขาย อืม ขายไป เนี่ย ของกากาก ได้มาเต็มเลยว่ะชายหาดของกากาก อืม เทียร์สอง ขายไป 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 สิบเจ็ด โอเค ปึ๊บ ได้มาสองร้อยเก้าสิบสาม เงินหมุนว่ะ
หมดแล้วลุง หมดเล่นหุ้นเลย
เงินหมุนเงินหมุน
เงินติดล้ออ่ะลุงเงินหมุนนะ
<laughs> ใช่เงินติดล้อ เอ้ยเองดูไลฟ์มันมีเสียงลุงโผล่มาเปล่าวะ
ฮะ
ตอนดูไลฟ์มีเสียงลุงไหม
ทำไมอ่ะลุง
โผล่ใน YouTube อะมีเสียงไหม
เสียงลุงออกแต่เสียงผมไม่ออกมั้ง
เฮ้ยจริงเหรอ ออกดิ ลุงเซะลุงเอาให้หมดเลยนะ
ใช่เหรอไม่เห็นได้ยินเลย
เออ โอเวลจะขึ้นแล้ว
ไหนไหนไหน
อะไร ไหนไหนขึ้นเลย อ่ะ มีคน
แต่ลุงไม้กระตุก
จริงเหรอ อ่ะ มีคนเข้ามาดูอีกแล้วอ่ะ
เสียงลุงแตกอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่เสียงไม้เสียงไม้ลุงอะแตก
มันแตกไงอ่ะ ไม่ค่อยดีเหรอ
ไม้ลุงมันแตก
มันแตกไงอ่ะ
หน้าหนาวเริ่มเข้ามาเยือนครับผมแตกอ่ะมันแตกแตกอะลุงไม่เสียงไม้เสียงไม้ลุงอะแตก
อ่ะมีคนเข้ามาดูอีกแล้วอ่ะ จริงเหรอ มันแตกไงอ่ะ ไม่ค่อยดีเหรอ
ล้อทีรีบไม้ลุงมันแตก
มันแตกไงอ่ะ
หมักเขาให้เข้ากลางหลังหน้าหนาวเริ่มเข้ามาเยือนครับผมแตกอ่ะมันแตกแตกอะลุงไม่เสียงไม้เสียง
เหรอเสียงมีคนเข้ามาดูอีกแล้วอ่ะ จริงเหรอ อ๋อ เสียงไหมไม่ช็อตช็อตปะ
ไม้มันจะแตกลุง
เหรอ
ผมเปล่า
เองไม่ได้พูดนี่
ไม้ลุงอะแตก
มันแตกไงอ่ะ ไม่ค่อยดีเหรอ
ล้อทีรีบไม้ลุงมันแตก
มันแตกไงอ่ะ
หมักเขาให้เข้ากลางหลังหน้าหนาวเริ่มเข้ามาเยือนครับล้อทีรีบไม้ลุงมันบักเขาให้ฟันโดโดดังบึกเข้ากลางหลังหน้าหนาวเริ่มเข้ามาเยือนครับล้อทีรีบไม้ลุงบักเขาให้ฟัน
เหรอเสียงไม่ค่อยเข้ามาดู มันแตกไงอ่ะ เหรอเสียงไม่ค่อยเข้ามาดู แตก
อยากได้ผ้าคลุมอ่ะลุง
เอ้ย เศร้าอ่ะ ไม่เป็นไรครับผม
ทำไมลุง
ก็ลุงก็ยังไม่มีเงินซื้อใหม่ครับผม อ้าวแม่งไปเลย
เขาบอกว่าอะไรลุง
ไม่ได้ไปเขาไม่ได้บอกอะไรหรอกส่วนมากเขาไม่ค่อยมีคนทักเข้ามาหรอก ไม่ค่อยมีใครเม้นเข้ามา
เออทำไมเขาไม่เมนนะเข้ามาดูแล้วแต่ที่จะไปเมนช่วยกันโอ้ใช่ไหม
เออเขาไม่ค่อยเม้นนะแปลก
เหมือนกันแหละของผมไลฟ์ที่ Facebook ก็อย่างนี้เนี่ยเข้ามาดูแล้วก็แทนที่จะ
เมียดูแต่ไม่มีใครเม้นใช่
เออแทนที่จะทักกันว่าทำไมต้องต้องแก้ผ้าลุงเชื่อผมดิ
เขาอายหรือว่ากูเปิดกล้องเลยดีวะ
เออลุงเปิดกล้องไลฟ์เลย
เปิดกล้องไลฟ์เลยเหรอ
ใช่แล้ว
มันจะดีเหรอวะสภาพเนี้ย
จะได้รู้ ไม่เขาจะได้ดู reaction เราด้วยไงลุง
reaction กูตอนกูหลับเนี่ยนะ
ลุงก็อย่าหลับสิ ลุงจะหลับทำไมเรา เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ช่วงนี้มา ใช่ลุงต้องเขียนชื่อเกมด้วยลุงเป็นตอนๆไปเงี้ยแบบ อะไรเงี้ย
ไม่มีลอง test ไว้
<laughs> คนจะเขาจะมาค้นคว้าฟ้าดาวแบบตามเฮ้ย
นี่นี่นี่ เฮ้ย